สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้ช่วงเช้าวันอาทิตย์นะคะ ก็เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ ที่มณฑลทรมส์ซึ่งไฟไหม้ครั้งนี้เกิดที่โรงเรียน Sørreisa barne- og ungdomsskole เป็นโรงเรียนประถมประจำ kommune Sørreisa นะคะ โดยโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยก็มีเด็กทั้งหมด สามร้อยแปดสิบ คน มีเจ้าหน้าที่แล้วก็คุณครูนะคะ รวมกันประมาณ เจ็ดสิบ คน ทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้นะคะ ช่วงประมาณ สิบโมงยี่สิบ เพลิงเนี่ยได้ลุกลามนะคะ ตั้งแต่ช่วงหลังคาของตัวอาคาร แล้วก็ลามไปส่วนอื่นๆของตัวอาคารอย่างรวดเร็วนะคะ โดยได้มีการยืนยันว่าสามารถควบคุมเพลิงได้ประมาณช่วงเที่ยงนะคะ แต่ว่าในที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือไม่มีผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าอยู่ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์พอดี สาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ ก็คือฟิวส์ขาด หรือไม่ก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่น เนื่องจากว่าช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางโรงเรียนนะคะ ได้มีการจัดมหกรรมสินค้าลดราคาในตัวอาคารที่เกิดเหตุ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้มีการ confirm นะคะว่าอาคารที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยเป็นอาคารเก่าหรืออาคารใหม่ เพราะว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้มีการปรับปรุงบูรณะแล้วก็สร้างอาคารใหม่เพิ่มเติมอีกนะคะ และโดยอาคารใหม่เนี่ยเพิ่งเปิดใช้เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา โดยนายกเทศมนตรีนะคะ ก็ได้มีการแจ้งผู้ปกครองของเด็กนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ทราบนะคะว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้ก็คือให้หยุดทำการเด็กนักเรียนไม่ต้องไปโรงเรียนค่ะ